ครับผมฝากให้น้าท่านหนึ่งชมครับ เดี๋ยว นี่งานที่จะสาธิตเลยครับ เอาง่ายๆพอดีมีงานเข้าพอดี สาธิตเครื่องตัดครับ จะมีสองตัวสำรองไว้เดี๋ยวครับ ตัวนี้คือผมเปิด เพื่อจะให้ทำงานง่ายและสะดวกตามที่ผมเคยปัจจุบันเคยทำนะครับ นี่ฮะงานที่เราจะมาตัดตัด ตัวนี้งาน ตัดเอาเล่มตัวนี้ออกครับเป็นสันเป็นสี ใช่หมดเลยครับแต่ยังไม่ได้ตัดกำลังว่าจะตัดครับอุปกรณ์ภายในร้าน เอาพอดีงานอัดก็อัดสิครับ ขออนุญาตครับ โอเค งานช่วงนี้เยอะอยู่นะครับ
เมียใจเนี่ยแต่แรกมาเนี่ยไอ้เอ็มแรก
ก้อนกี่ชุด สองร้อยห้าสิบชุดครับ อ่ะเรามาตัดเลยครับ ช่วยเป็น ช่างภาพให้หน่อยครับ ทางนี้ครับ มุมนี้ไม่ต้องใกล้ไม่ต้องไกลเดินเข้ามาจากมุมนี้ก็ได้ครับคุณยืนมุมนี้ ไม่เห็นหน้านะครับ จะเห็นหน้าผมเถอะไม่หล่อ ผมจะใช้วิธีในการตัดก็แบบมือจับง่ายและสะดวกครับ เราขี้เกียจมานั่งหมุนอยู่ตรง ส่วนท้ายของเครื่องเครื่องนี้ก็มีสวิตช์ด้านข้างนะครับเปิดปิด จะเป็น safety ทั้งสองฝั่ง อุปกรณ์ครบนะครับแต่ของผมให้ง่ายและสะดวกในการใช้งานก็ หยิบออกเลยครับ ได้แล้วครับ เรียบครับคมกริบ เดี๋ยวผมจะประกอบอุปกรณ์ไปให้ครบ แล้วถ้าตกลงนี่นะครับ ตกลง การซื้อขายได้ ก็จะประกอบพวกอุปกรณ์ที่ปกป้องป้องกันพวกนี้ให้เรียบร้อย ป้องกันการตัดนิ้วตัวเองครับ safety ก็คือ จะมีเมนูของ reset ของเครื่อง นี่ฮะ ผมจะใช้งานแบบนี้ ซะมากกว่าไม่ว่าเครื่องตัด เอ่อ ธรรมดาแล้วก็เครื่องตัดไฟฟ้านะครับ จะใช้แบบวิธีการจับเลื่อนใส่ ง่ายและสะดวกครับ ถ้าเชี่ยวชาญนะครับ ปุ่มครับ ปุ่มตัวนี้ก็คือปุ่มตัดทั้งสองปุ่มจะเป็นมือซ้ายมือขวานะครับ ตัวนี้คือ reset reset นี่ก็คือป้องกันการสะเพร่าแล้วไปกด ตัวนี้เลยแต่ตัวนี้ก่อนที่จะกดได้ก็คือต้องกดตัว reset ตัวนี้ก่อนนะครับแล้วค่อยมากด ปุ่มทั้งสองตัวนี้ กดแช่ไว้ครับแล้วก็ยกขึ้น โดยที่เรายังไม่ปล่อยออกตัวนี้ก็จะหยุดอัตโนมัติ นะครับ ครับผม หนังสือก็เพียบครับเยอะครับ กว่าจะเสร็จขออนุญาต จบการนำเสนอของชุดนี้นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ถ้าอยากดูจุดไหนของเครื่องหรือ อุปกรณ์ตรงไหนบอกครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู ตรงนี้ก็เปิด เก็บเครื่องมือเครื่องไม้อุปกรณ์ ภายในเป็นช่องเก็บ แล้วก็ ขออนุญาตครับ แล้วก็จะลง YouTube อีกรอบครับครับผม